สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิป ใช้นิ้วนะครับจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซ หรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เมื่อหนูลงคลิปวิดีโอนะฮะ จะไปแจ้งเตือนหน้าฟีด YouTube นะครับของทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่สนับสนุนหนูนะฮะ เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของ น้องจีน่านะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นข่าวนะครับโด่งดังในสื่อหลัก ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลายช่องนะฮะ แล้วก็นะครับ ทางโลกโซเชียลนะคะจะสังเกตว่านะครับ ท่านใดที่นะครับเล่นโซเชียลนะครับ ก็จะเห็นนะครับข่าวสารนี้ ขึ้นหน้าฟีดเต็มเลยนะฮะท่านผู้ชม ข่าวนี้นะฮะก็โด่งดังนะครับ ก็นะครับ สำนักข่าวนะครับรายงานนะครับก็มีไปรายงานนะครับ แล้วก็ไปตามหานะฮะ ทำให้ ค้นพบได้ง่ายขึ้นอีกทางหนึ่งเลยนะฮะท่านผู้ชม ภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่นะครับคุณแม่ของน้องจีน่านะฮะ ได้คอวิดีโอนะครับมา กับ น่าจะเป็น พี่ชายนะครับ ที่ไปพบน้องจีน่าณกระท่อมแห่งหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ห่าง บ้านประมาณสามร้อยนะครับประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเมตรนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็คือนะครับภาพไปพบน้องจีน่านะฮะที่ บนกระท่อมนะครับแห่งหนึ่งนะฮะ ก็ได้นำนะครับ พวกไม่ว่าจะเป็นนมหรือขนมน้ำนะฮะ ให้น้องจีน่านะครับได้รับประทานกันนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องคงจะมีความหิวแล้วครับ เพราะว่าน้องนะครับได้หายตัวตัวไปนะครับวันที่ห้านะฮะท่านผู้ชม ค้นพบวันที่แปดนะฮะ เดี๋ยวหนูจะพามานะครับวิเคราะห์ในส่วนของนะครับเมื่อพบน้องจีน่าแล้วนะฮะก็ได้นำน้องจีน่านะครับ ส่งโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์ นะครับของทะเบียนรถนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็อายุของน้องจีน่าแล้วก็ วันที่หายวันที่พบนะครับ อันนี้นะครับหนูไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นอย่างใดนะครับก็เป็นเพียงแค่ นำข่าวสารมาเล่าให้ ทุกท่านรับชมเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรถตู้คันที่เป็นรถพยาบาลนะฮะนำน้องจีน่านะครับไป ตรวจสุขภาพนะฮะ นี่ก็คือนะครับรถตู้ที่นำน้องจีน่านะฮะมาตรวจสุขภาพนะครับหลังจากที่พบเจอน้องนะฮะท่านผู้ชม ว่ามีสุขภาพแข็งแรงไหมเป็นอย่างไรนะครับก็นี่นะครับ เดี๋ยวหนูจะพาไปวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับเพื่อความชัดเจนและแม่นยำนะฮะ เป็นนะครับมา รถนะครับที่มานำนะครับน้องจีน่านะครับไปตรวจสภาพร่างกายนะครับ ตรวจความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราไปดูข้อมูลคร่าวๆของน้องจีน่านะครับ น้องจีน่ามีนะครับอายุหนึ่งขวบนะครับ สิบเอ็ดเดือนนะฮะท่านผู้ชม วันที่น้องจีน่าหายตัวไปนะครับก็คือวันที่ห้านะฮะ กยนะครับ หกสี่นะฮะ วันที่นะครับพบน้องจีน่าก็คือวันที่แปดนะฮะท่านผู้ชมกยนะครับ หกสี่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม แต่ก็จะมีนะครับ ตัวโชคที่จะไปเกี่ยวข้องนะครับก็จะมีเหมือนกับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ต้องจับคู่เอานะครับท่านผู้ชมแล้วแต่การพิจารณาเลยนะครับนี่นะครับ ทะเบียนรถนะครับมาดูทะเบียนรถกันบ้างนะครับ ที่หลายท่านก็จับตามองอยู่นะฮะ ทะเบียนรถก็คือห้านะครับแล้วก็ห้าแล้วก็แปดนะฮะท่านผู้ชม นี่ อาจจะจับแยกออกมานะครับอาจจะเป็นสองส่วนนะครับอาจจะเป็น ห้าห้านะครับแล้วก็เป็นแปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของหนูนะครับหนูก็ชอบนะครับแปดเจ็ดนะฮะท่านผู้ชม เอานะครับไปดูเรื่องราวของ การนะครับจากไปของ เป็นพระนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับชื่อดังเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ เป็นข่าวสารนะครับการจากไปของหลวงพ่อประทวนนะฮะ เกจิชื่อดังเลยนะครับ จากไปนะครับด้วยการนั่งวิปัสสนานะฮะ หนูก็เลยนะครับนำนะครับเป็น โชคนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาโลงหรืออายุของท่านมาฝากนะฮะท่านผู้ชม พรรษานะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เรื่องราวนี้นะฮะก็เป็น ข่าวเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับหลวงพ่อประทวนนะฮะ มีนะครับ อายุสิรินะครับ แปดสิบเก้าปีนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ท่านได้จากไปนะครับ ตอน นั่งนะครับวิปัสสนาพอดีเลยนะฮะ นี่นะครับ และนะครับเลข ฝาโลงนะฮะท่านผู้ชม ก็คือนะครับ แปดเก้าหกนะครับเดี๋ยวหนูจะพามาวิเคราะห์นะครับว่าตัวเลขตัวนี้นะฮะ มันจะไปตรงกับอายุของท่านพอดีเลยนะครับเป็นความบังเอิญมากๆเลยนะฮะ จะสังเกตว่าอายุของท่านก็คือแปดสิบเก้านะครับก็ไปตรงเลขดังนะฮะ แล้วก็เลขนะครับของที่หนูบอกไปเมื่อกี้นะครับเป็น ฝาโลงนะฮะก็เป็น แปดเก้านะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ แต่มีหกนะครับพ่วงมาด้วยนะครับชมอาจจะจับสลับ จับสลับนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมอาจจะเป็น เก้าแปดนะครับหรือ หก เก้าก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะครับ แล้วแต่นะครับการจับสลับเลยนะครับแล้วแต่การพิจารณาเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสุดท้ายนี้สิบนิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ